ตัวเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า patch นี้เป็น patch ล้มเหลวนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใส่มาทำไม ผิดหวัง ผิดหวังโคตรๆสวัสดีครับ ผมอยู่กับผมเบสคุงคนเดิมนะครับ กับช่อง BJ BestJaeger นั่นเอง เย้ นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 นะครับ เดือนมกราคม ปี 2564 นะครับ วันนี้จะมีอัปเดต Seven Knights นะครับ ครั้งที่ 221 นะครับ เข้ามาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เซิร์ฟยังไม่เปิดนะครับผม ตอนนี้มันเพิ่งจะ 8 โมงกว่าๆนะครับ แต่ว่ามันมี patch นะครับ มาให้อ่านกันคร่าวๆก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่อ่านเลยเนาะ โอเคนะครับ มาดูสัตว์เลี้ยง Awake กันนะครับ มี 2 ตัวนะครับ คือเดลโลกับยอนจินั่นเองนะ เดลโลนะครับ ทุก 10 turn จะเร่ง turn นะครับ 1 turn นั่นเอง ไปนะครับ option ที่ 2 นะครับ ลดพลังป้องกันอีกแล้วนะครับ เป็นหน่วยนะครับ ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ option ที่ 3 เพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ตาเฮลมีกรณีมีอัศวินประเภทโจมตีด้วยเหรอ มันคือไม่รู้อ่ะ เอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ควรจะอยู่ในสัตว์เลี้ยงนะในความคิดผม option ต่อมาคือเพิ่มค่าความเสียหายที่ศัตรูได้รับนะครับ อันนี้เหมือนบันบอลเลยนะ และ option สุดท้ายนะครับ เพิ่มความเสียหาย cri นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ 40% สูงสุดนะครับ ถามว่ามันดีมันน่าจะแรงมากนะครับ เมื่ออัพเต็มเนี่ยมันคืออันอะไรที่โคตรโกง ผมคิดว่าต้องขั้น 9 ขึ้นไปว่ะนะครับ ผมว่าขั้น 9 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ ขั้น 9 ขึ้นไปนี่ก็คือจะเต็มอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงคือยอนจี้นั่นเองนะครับ ยอนจี้เหมือนกันแทบจะหมดเลยนะครับ แต่ว่ามี บางส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากเพิ่มโจมตีกายนะครับ เป็นเพิ่มโจมตีเวทให้ทีมแทน 40% เมื่ออัพเต็มนะครับ แล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัว ผมว่าเขาอาจจะทำเป็น 5 4 3 ไล่ลงไปนะ แต่ว่ามันน่าจะบั๊กนะ <laughs> เขาเลยเอาออกนะ ก็เพิ่มความเสียหายเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันล่างจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายจุดอ่อน อันนี้ผมคิดนะว่า Dungeon Guild เนี่ยมันจะเพิ่มด่านนะครับ มันก็เลยมีสัตว์เลี้ยงที่โคตรจะ OP แบบนี้เข้ามานะ เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดว่าPVP นะ PVE นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้ทั้งคู่ นี่นะครับ ต่อมาคือตัวละครรีเมคแล้วนะครับ มีคริสกับสกรูนะครับ 2 ตัวนะ คริสนะครับ ไม่ restack นะครับ ไม่ restack นะ เพิ่มอัตราบล็อกนะครับ ให้แก่อัศวินภายในทีม 30% เพิ่มตอบโต้ด้วยไม่เคยเห็นเลย อันนี้ก็ทับนะครับ ลดอัตราต้านสถานะผิดปกติศัตรูลง 30% เมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า HP ที่เหลือจะเป็นอมตะ 4 turn ท่าล่างนะครับ เปลี่ยนเป็น 600 แทนนะครับ ตอนแรกเป็น 800 แต่อันนี้เป็น 600 นะครับ แต่เป็น 3 เป้าล็อก 3 เป้านะครับ เป็นล็อกตัวที่ตีแรงที่สุดของฝั่งตรงข้าม มีอัตรา def 80% เหมือนเดิมนะครับ แต่มีเร่ง turn เข้ามา ซึ่งอันเก่ามันก็มีเร่ง turn นี่หว่าผมลืมนะ <laughs> ท่าบนนะครับ 500% 4 เป้า def 75% เพิ่มอัตรา def นะครับ แต่ว่าเอา heal ออกนั่นเองนะ แล้วก็เพิ่มเป้าเป้าหนึ่งนะครับ skill Awake นะครับ 400% 4 เป้านะครับ อันนี้ลดเป้าลงนะ แล้วก็โอกาสทำให้ติด death 75% นะครับ ลดอัตรา death ลง 5% นะครับ มี reset cooldown skill ทั้งหมดให้แก่ตัวเองนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะ SBA นะครับ เปลี่ยนเป็น 200% แทนนะ จากเดิม 300% นะครับ ที่เหลือเหมือนเดิม ของรักนะครับ มีเป็นเพิ่มอัตราตอบโต้นะครับ มีลดอัตราต้านสถานะผิดปกติ 30% อีกแล้วนะครับ แม่งลดแล้วลดอีกนะครับ ถ้าบนนะ ถ้าบนเนี่ยจะมี ถ้าบนจะมีลดอัตราต้านสถานะนั่นเองนะ skill Awake นะครับ จะทำให้หวาดกลัว ต่อมาสกรูนะ โอเค skill นะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีต้านเปลี่ยนนะครับ แผนนะครับ 6 turn อารมณ์เหมือนของแรกิจอะของแรกิจนะครับ ไอที่มันมีต้านสับแผนนั่นเองนะ เพิ่มความเสียหายที่ธาตุเวทนะครับธาตุน้ำเนี่ยจะทำใส่ธาตุสมดุลและธาตุโจมตีนะครับ 30% อันนี้ น่าจะแรงแรงมากนะ <laughs> น่าจะแรงโคตรๆเลยนะ อารมณ์เหมือนเอาไปตี PVE อ่ะ คือถ้าไม่มีไอ้พวกนี้คือมันตีไม่เข้าใช่ไหมหมายถึงว่ามันตีไม่ค่อยแรง แต่พอมีไอ้พวกนี้เข้ามาคือมันจะเป็นอะไรที่แรงมาก ส่วนตัวคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มีโอกาส 40% ที่จะหลบ และก็มีลดพลังป้องกันนะครับ 50% เมื่อผ่านไป 5 turn นะครับ โอเค ท่าล่างนะครับ 500% 3 เป้าหมายเร่ง 1 turn สั้นๆนะครับ ท่าบนนะครับ 600% 3 เป้าหมายทำให้ไม่ได้รับผล buff อีกแล้วนะครับ 3 turn และอันนี้ใส่มาทำไม ใส่มาให้บรรทัดเพิ่มเหรอ สร้างโล่เทียมเลือดเทียมเนี่ย 2,000 หน่วย ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเป็นหัก damage 2,000 หน่วยปะ ช่วยสุดๆแล้วนะ หรือไม่ก็มันศูนย์ตกหรือเปล่า มันไม่น่าจะ 2,000 นะเอาจริงๆ 2,000 นี่แม่งแบบ skill Awake 400% 5 เป้าหมายไม่สน 70 นับว่าแรงมากนะ 80% หมดสติ 2 turn นะครับ SBA นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 200% 1 เป้านะครับ แล้วก็หลับไหล 3 turn นะ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ ของรักทำลายอาวุธท่าล่างนะครับท่าล่างจะทำลายอาวุธ 3 turn อันนี้เรียกว่า ไม่ได้เห็นนานเหมือนกันนะทำลายอาวุธเอาจริงๆ เพิ่มอัตรา critical 10% นะครับ แล้วก็ถ้า Awake จะ ลดเยอะมากอะ่ะ คือมันเป็น เขาจะเล่นแบบสกรู skill เดียวแล้ว awake เลยปะเนี่ย คือมันลดถึง 5 ช่อง ปกติเวลามันมีแบบลดแถบผูกพลังนะครับ มันจะลดแค่ 3 ช่องเว้ย แต่สกรูเนี่ยลดถึง 5 ช่องเลยนะ ถือว่าลดเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง คือสำหรับคริสเน่นะครับ ในความคิดผมนะ 2 ตัวนี้คริสเน่เป็นอะไรที่ผิดพลาดนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันผิดพลาดนะ แต่สำหรับสกรูเนี่ยผมคิดว่าต้องเล่นว่ะสกรูต้องลองเล่นดูนะ เพราะว่าถ้าอ่านเฉยๆเนี่ยมันก็ทับทับทับกันนะ แต่ความสามารถมันไม่ได้ทับตัวละครใดเลยในทีมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่ มันมีแค่ไอ้ลดพลังป้องกันตัวเนี้ยที่ทับกับ เซจนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันก็ถ้าเล่นกับทีมเวทมันก็ไม่ได้ทับอะไรนะ และมาถึงอุปกรณ์ที่เรียกว่าก็จะผิดหวังเลยนะครับ <laughs> อุปกรณ์มฤตยูอันใหม่นะครับ เอามาขายกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง stack เนี่ยไม่พูดเยอะ พูดแค่ว่ามันเพิ่มแบบ ถ้าคุณไม่มีอ่ะ คุณสู้ไม่ไหวเลยเว้ย เอาจริงๆนะ มันเพิ่มแทบจะเรียกว่าเท่าตัว มันเพิ่มประมาณ 1.6 เท่า น่าจะใช่นะ เพราะว่าไออุปกรณ์สวรรค์เนี่ย เวลาขัดเต็มนะครับ มันจะได้ stack เท่าไหร่นะ 2,700 ประมาณเนี้ย 2,750 แต่เนี่ยเวลาขัดเต็มมันเพิ่มมันเป็น 4,600 เว้ย แล้ว 4,600 นี่คือแบบอะไรก่อน <laughs> มันเยอะมากอะแล้วคือเพิ่มพลังโจมตี PVP 29% 29% มันเยอะแบบโคตรเยอะเลยนะเฮ้ย อะไรวะ คือผมอยากได้ของ PVE ใหม่ แล้วก็เพิ่มโหมด PVE ใหม่ ไม่ใช่ PVP ยัดมาลงโล่มฤตยูที่เพิ่มพลังป้องกันเกือบเท่าตัวนะครับ <laughs> เกือบเท่าตัว มาดูตรง stack อันนี้ที่เรียกว่าโคตรจะ over ไปเลย มีส่วนหนึ่งที่ over มากจนผมแบบอะไรวะ อะไร <laughs> เพิ่มอัตราสำเร็จสถานะเมื่อขั้นสูงสุด คือปกติเวลาขัดเนี่ยมันจะมี 10 ขั้นนะครับ แต่ตอนนี้อุปกรณ์นี้มันจะมี 11 ขั้นนั่นเองนะ เพิ่มถึง 12.50% นะครับ เยอะนะ เยอะเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ลด cooldown skill 15 วิ 2 อัน 30 เล่นตัวโต้แม่งลด 30 วิต่อการตีปกติ 1 ทีคือลด 30 วิ <laughs> คือมันเยอะแบบเยอะโคตรเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าตี 2 ทีอย่างเงี้ย แล้วแบบฟุกๆติด speed แปะแปะ 60 วิหายไปแล้ว <laughs> อะไรวะ อ่ะนะครับ ความเร็วอันนี้จะมาเพิ่มเป็นอัตราติด SBA ใช่ไหม 20% เพิ่ม 40% 2 ชิ้น 40% เว้ย มาดูอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเลยนะว่ามันแบบต้องมี2ตา คนอ่านคือแบบอ่านแล้วเป็น moment แรกคือแบบอีหยังวะ นะครับ มีฟื้นฟู HP สูงสุด 6% นะ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ 6% เนี่ย 2 ชิ้น 12% เนี่ย มันก็ถือว่า balance ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่า อัตราบล็อกเว้ย มาดูตรงอัตราบล็อก ลดค่าความเสียหายจากการบล็อกถึง 50% เมื่อใส่ 2 ชิ้นน่ะ 50% เลยนะ คือถ้ามันติดบล็อกขึ้นมาเนี่ย มันเรียกว่ามันถึกแบบถึกโคตรเลยนะเว้ย แต่ว่านะครับ มันไม่ได้ใจร้ายเหมือนตอนอุปกรณ์สวรรค์นะ อุปกรณ์สวรรค์เนี่ยมันกว่าจะหาได้เนี่ยก็คือต้อง เล่น dungeon ใช่ไหม แต่ว่า dungeon guild แต่ว่ามันได้อยู่นะครับ แค่เคลียร์มังกร1,000 ครั้ง ในถ้ามังกร1,000 ครั้งนะครับ มันจะมีชิ้นส่วนมฤตยูให้นะครับ 1 อันต่อเดือนนะครับ มันเป็น quest ภารกิจใหม่ของรายเดือนนะ ซึ่ง เมื่อครบ 3 เดือนนะครับ จะแลกได้อันหนึ่งเลยนะครับ แต่มันเป็นใบเรียกนะครับ ต้องสุ่มดวงกันนะ ขอให้ได้ speed ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ ถ้าได้ speed เนี่ย มันจะเปิดก่อนนั่นเองนะครับ จะเปิดได้ก่อนนะ กิจกรรมนะครับ กิจกรรม Login Push นั่นเองนะครับ ข้อความ push นะครับ เมื่อเข้า login เวลานี้นี่จะได้ของนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ คือ dungeon พิเศษของคริสเน่นะครับ อ้าวทำไมมันอยู่อาทิตย์เดียวหรอ มันอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคลิป dungeon คริสลงเลยนะ ผมว่ามันเล่นไม่ยากหรอกนะ dungeon คริสเน่เนี่ย โอเคนะครับ ก็คือคริสเน่นะครับ คริสปลุกพลังนะครับ ตัวที่เราจะเจอคือคริสปลุกพลัง รางวัลการเคลียร์จะได้เป็นแร่อาเดปลุกพลังมานะครับ อันนี้เอาไว้ทำอุปกรณ์ใหม่แน่ๆนะครับ แล้วก็จะมีใบเรียกอัญมณีพิเศษที่มีแค่4รุ้งนะครับ ไม่มี 7K นะครับ มีแค่ 4 จักรพรรดิอดีต 4 แล้วก็มี Dark Knight แล้วก็มีอดีต Seven Knight นะครับ มีแค่ 4 แบบนี้เท่านั้นนะครับอัตราออกก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เกลือเกลือกันไปนะครับ ผมก็ล่าสุดก็เกลือ <laughs> Step Up ใหม่นะครับ เป็น Step Up อุปกรณ์สวรรค์พร้อมน้ำยาแห่งพายุ น้ำยาแห่งพายุนะครับ เอาไว้รวมเป็นอุปกรณ์สวรรค์นั่นแหละนะ เอาง่ายๆดีกว่านะครับ ซึ่งในแพ็คนี้จะมีน้ำยาพายุทั้งหมด มี 6 อันนะครับ มี 6 อันเลยนะ แล้วก็จะมีใบเรียกนะครับ อุปกรณ์นะครับ 1 ใบนะครับ แล้วก็ใบเลือก 1 ใบนะครับ มีทั้งหมด 20 ขั้นนะครับ20มีทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ซึ่งต่อครั้งเนี่ยใช้แค่ 250 นะ ไม่ได้เพิ่มบี้เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ต่อไป costume ใหม่นะครับ เป็น costume ของสกรูนะครับ เป็น Checkmate นะครับ มันอ่านว่า Checkmate ใช่ไหม ผมอ่านไม่ผิดใช่ไหม โอเค เทพทูก็คงจะชอบนะครับ ก็ patch นี้ก็ถือว่าถ้าส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า patch นี้เป็น patch ล้มเหลวนะครับ เป็น patch ที่ทำออกมาได้ล้มเหลวมากนะครับ ก็ 1 คือเรื่องของประดับ ไม่ใช่ประดับสิ 1 คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือล้มเหลวนะครับ 2 คือเรื่องของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่มี 2 ตัวที่กลายเป็นว่าความสามารถแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แถมลูกเล่นเนี่ยก็ยังเป็นลูกเล่นเดิมๆที่เล่นกันอยู่แล้วใน arena นะครับ ซึ่งเหมือนเอามาทับทับทับกันอีกทีนะ เหมือนเดิมนะ 3 คือคิสเน่ คิสเน่เนี่ยพูดจริงๆว่าผิดหวังมากมากๆเลยนะ มากโคตรมากโคตรเยอะเลยนะ ผิดแบบถ้าจะเรียกว่าผิดหวัง ผิดหวังโคตรๆนะครับเอางี้ดีกว่านะโคตรผิดหวังเลยนะครับ คือมันควรจะเป็นตัวละครที่ชูโรงเดสดีมากตัวหนึ่งแต่กลายเป็นว่าทำไมคิซึเน่ อัตราบล็อกเพิ่มมาทำไม คือมันควรจะเป็นหน้าที่ตัวอื่นหรือเปล่า <laughs> แล้วอะไรคือการเพิ่มลดอัตราต้านสถานะผิดปกติศัตรูเข้ามาทั้งที่ในทีมมันก็มีอยู่แล้ว แถมตัวเองก็ยังมี skill ลดอัตราต้านสถานะอีกมีแล้วมีอีกคืออะไรก่อน งงมากนะ สกรูนี่ต้องลองเล่นนะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใส่มาทำไม ใส่มาให้เต็มเหรอไม่เข้าใจ ผิดหวังนะครับแทบจะหมดทั้ง patch เลยนะ patch เนี้ยถ้าพูดกันจริงๆนะเดี๋ยว อยากเลิกนะครับแต่ว่าคงจะเลิกไม่ได้นะเพราะว่าก็ลงทุนกับเกมนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิป dungeon คิสเน่แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่นบลาๆนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ